โอ้ย พี่น้อง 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 ปัดติโต ปัดติโต เบิ่งนี่นี่ พี่น้อง เห็นบ่นี่ ปุ๊ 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 ดังโป๊ะ โป๊ะนี่ สวัสดีจ้า แอลจ้า สาวเมืองเกินร้อยจ้า เพื่อนๆ จ้า เข้าป่ากันจ้า เพราะว่าช่วงนี้ทางบ้านแอลฝนตกเนาะ ป่าชื้น แอลเข้ามาพร้อมกับจักรยานคู่ใจแล้วก็กระต่าหมา <laughs> กระต่าหมานของแอลจ้า ป่าเข้าป่ากัน ก่อนกินก่อนเก็บก็ศึกษากันให้ดีๆ นะคะ เพราะว่าเห็ดแต่ละตัว เห็ดแต่ละชนิดก็มีคู่เหมือนพิษที่กินได้กินไม่ได้จ้า เข้าป่ากันปะ พี่น้อง โอ้ สวย ดอกแรกแหกหมานจ้า นี่เลย เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานช่วงนี้กำลังออกเลยนี่นะ อุ้ย สังเกตบ่จ้า เห็ดกับใบไม้นี่นะ พี่น้อง เบิ่งนั่นนี่ เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้า เห็ดช่วงนี้ก็ออกเรื่อยๆ จ้า อันนี้ก็คือเห็ดแครอทจ้า ไรซ์ค่ะ เห็ดแครอทกินได้ นี่ก็คือเห็ดเผิ้งเกาลัดจ้า บอกโคนดอกคอลิงจ้า แต่ว่ามันก็ไว้มันนี่เนาะ งามๆ อีกดอกหนึ่ง หันบ่สังเกตก็บ่เห็นเด้จ้า เพราะว่าใบไม้กับเห็ดนี่มันคือกันโลด ดอกหนึ่ง อุ้ย เฒ่าแล้ว งามจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ขามันสวยๆ เอ้ย แอลคิดว่าตัวนี้เป็นเห็ดเผิ้งแม่มดนะ นานแม่นจ้า เห็ดผึ้งแม่มดจ้า กินได้ค่ะทุกคน ดอกน้อยๆ มันถืกกัดถืกแทะแล้วเนาะ พี่น้อง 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 เบิ่งนี่จ้านี่นะ โอ้ย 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 สวัสดีจ้า บ่เป็นหยัง กินได้จ้า เพื่อนๆ จ้า เฮ้ย เอาฟองน้ำมันออกเนาะจ้าเนาะ สุดยอดค่ะ ล่า อุ้ย โขกหัวนี่ เสียงดังเกาะเกาะ นี่ พี่น้อง โอ้ย บ่ผิดหวังจ้า บ่ผิดหวังจ้า นี่ดอกหนึ่ง เบ้ย ปาดฟองน้ำมันออกได้พี่น้องเอ้ย เข้าป่ารอบนี้เฮงๆ เฮงๆ มันหมานตั๊ว เบิ่งนี่ ดอกกำลังตะมุตะมิอยู่จ้า พี่น้องเห็นคือจั่งแอลบ่ นี่ แม่จ๋า โอ้โห งาม สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง เข้าป่าตอนสวยๆ ปล่อยมันอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ บ่ สวยงามอยู่เด้นี่ จ้า อากาศช่วงนี้ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ก็ชื้น ชื้น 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 แอ่วเข้าป่า ชื้น ฝนตกมาทั้งอาทิตย์จ้า เห็ดก็เน่าก็เปื่อยก็มีเนาะจ้าเนาะ มาเก็บบ่ทันก็มีจ้า แต่ก็ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ จ้า ได้กินเห็ดแหละ เห็ดผึ้งเกาลัด ดอกนี้เหมือนกันจ้ะ เปื่อย แม่ เสียดายจัง ว้าย เสียดายจัง โอ้ย มาช้าเกินไปอีหล่าลูกแม่ สภาพป่าช่วงนี้จ้ะ ชื้นนะ ตะไคร่น้ำ ตะไคร่ป่า เขียวชอุ่มจ้ะ เห็ดก็เริ่มเน่าแหละ เริ่มวายเลยเด้อจ้านี่นะ ยังโชคดีอยู่ แอ่วมาได้เก็บมัน ดอกใหญ่ๆ สิเก็บเอา โอ้ย เฒ่าแล้ว นี่ สองดอกติดกันเลย นี่ ทางนี้อีกจ้ะ โอเค สามดอกจ้ะ พี่น้องจ้า อันนี้ก็คือเห็ดยาหางไก่งวงจ้า เห็ดตัวนี้ดีนะ สวยพร้อมสรรพคุณค่ะทุกคน พู้นแล้วงาม ปล่อยตามธรรมชาติ มันกำลังดอกน้อยๆ อยู่ เดี๋ยวจั่งมาเก็บมันเนาะจ้าเนาะ ดอกยาหางไก่งวงจ้ะ อุ้ย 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 สูงยาวเขาดีเด้พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นนะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ เอ๊ะ พุ้นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยจ้ะ โอเค โอ้ ขายาวได้นะ อีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ เอาไว้อย่างนี้กัน นี่ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง ทางไหนอีกวะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า โอเค โอ้ย เฒ่าแล้ว เอาไว้นี่ ดอกใหญ่ๆ แต่ว่ามันก็เปื่อยแล้วเนาะจ้า เอาไว้นี่ ได้เห็ดผึ้งทรายจ้ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งทราย ดอกแรก ทางนี้ก็จะเป็นดอก เอ้ย เห็ด เห็ดแครอทจ้ะ Reis ค่ะ โอเค น้อง พี่น้องจ้า เฮ้ย เกือบจะแม่นแอลย่างเตะเห็ด บ่เป็นหยัง ถึงเฒ่าก็บ่เป็นหยังจ้ะ แอลเอาฟองน้ำมันออก ได้เห็ดไปฝากอีแม่แล้วบัดนี้ เอาฟองน้ำมันออกเนาะจ้าเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ย แอลคิดว่าย่างไปอีกจักหน่อยเด้อบาดนี้จะได้อยู่ จิ้ว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องจ้า สวย เฮ้ย เต็มกะต่าเลย ช่วงนี้เห็ดแครอทกำลังงามๆ เลยจ้ะ อันนี้คือเห็ดแครอทแท้นะเพื่อนๆ เห็ดแครอทแท้จ้านี่ เอ๊ะ Reis ค่ะจ้า นี่ มามื้อนี้ได้หลายเห็ดออกไปอยู่จ้า อันนี้คือเห็ดผึ้งทราย Sandröhrling จ้า นี่ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้พี่น้อง โอ้ย มีอีกบ่ล่ะ โอ้ย นี่จ้ะ อุ้ย ลูกแม่ อุ้ย ลูกแม่ <coughs> พี่น้อง มาเก็บเห็ดเด้มื้อนี้นะ เห็นบ่จ้า เห็ด เห็ดจ้า เห็ด หมดแล้ว ถนน ป่า
รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปเจอกันได้ในเพจสาวเมืองเกินร้อยแฟนเพจนะคะทุกคน